หลังจากวนออกไปรอบนอกไปศึกษาวิธีการดูแลหัวเข่า มาหลายแบบ นะไม่ว่าจะเป็นการจัดกระดูก การใช้ เขาควายขูดหรือว่าการเอาเข็มเจาะ ซึ่งก็ได้โพสต์ลงไปให้ เพื่อนพี่น้องดูไปหลายคลิปแล้ว รวมทั้งไปให้หมอนวด นวดน้ำมันนวดธรรมดา หรือถึงขั้น ตอกเส้น นี่คือ เหตุปัจจัยแวดล้อม สุดท้ายก็ย้อนกลับมาใช้วิธีเก่าก็คือการใช้แท่งตวัดพิษ หรือภาษาจีนเรียกว่าอินซาเถียวเนี่ย นะก็คือมาตบๆเพื่อดึงเอาเมือกพิษ แล้วก็ทำให้คลายกล้ามเนื้อ ไปด้วยในตัว ซึ่งอันเนี้ย เราก็เคยใช้วิธีนี้ แก้ปัญหาการปวดหัวเข่าทั้งสองข้างมาแล้ว นี่ก็ลองย้อนกลับมาดูซิว่าวิธีการเดิมๆบริบทเดิมๆ การอธิบายเรื่องการกระจาย เลือดลม การคลาย ความตึง ความอุดตันอะไรพวกเนี้ย ก็จะกลับมาที่สูตรเดิม จะเห็นได้ว่าศาสตร์อะไรก็คงไม่พ้นเรื่องหยินหยางเรื่องร้อนเย็นเรื่องการไหลเวียน บ้านเราก็คือเลือดลม นะแล้วถ้าเราตบไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นเมือกโผล่ขึ้นมา อันนี้ยังไม่เกิด เดี๋ยวตั้งสักพักหนึ่ง มันจะเกิดเป็นเมือก ดำๆขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่ เรามี กรดหรือว่าเลือดข้นตกค้างนานเกินไป มันก็จะหมักทำให้ตรงบริเวณนี้เราเจ็บมาก โดยเฉพาะ เส้นหน้าแข้งเนี่ยแต่เดิมเนี่ยไม่ได้สนใจเป็นพิเศษเดี๋ยวนี้เอาไปศึกษาหลายด้านรู้ว่า โอ้ยเส้นขอบหน้าแข้งเนี่ยเอาเขาควายมาขูดก็เจ็บมาก นี่ตอนนี้ก็เอาแท่งตวัดพิษซึ่งอันนี้เป็นแท่งตวัดพิษที่ใช้มานานแล้วจนมันหักหลายท่อนแล้วแต่เรายังไม่ยอมทิ้ง เราก็ยังเอาพลาสติกมาพันมาหุ้มแล้วก็ใช้งานได้อีก หรือจะเอาส่วนหัวตบในส่วนที่มีกล้ามเนื้อเยอะๆก็ได้แต่ว่าจะเจ็บมาก เอาส่วน หางมาตบๆตีๆก่อน อันนี้ในไต้หวันอันนึงตั้ง 2,000 บาท ก็ดูนะครับว่าผลเป็นยังไงแล้วจะมาเล่าให้ฟัง แต่นี่ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่เราเคยใช้ได้ผลแล้วก็ดูจากในคลิปใน YouTube ได้ ภาษาจีนเรียกว่าอินซาเถียวเดี๋ยวจะทิ้งคำนี้ไว้ อินซาเถียวก็คือ แท่งตวัดพิษนี่แหละ ตบๆเข้าไปแล้วมันจะไปดึงเลือดเสียเมือกพิษขึ้นมา เนี่ยตบตรงที่เราเจ็บตรงนั้นนะครับ มันก็จะคลายไปด้วย เส้นข้างเส้นอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะจัดการเป็นขั้นเป็นตอนไป ไล่ไปทุกเส้นเลย น่าสนุกแต่ว่าเจ็บเจ็บแต่ก็โอเคเจ็บแต่ว่าไม่ได้เจ็บบาดเจ็บเป็นเจ็บที่กระตุ้นกระจายการอัดแน่นการ จุก เพื่อให้เกิดการขยายคลายตัวนะครับ